สนามบินสุวรรณภูมิคึกคักในเช้าวันนั้นผู้คนเดินสวนกันไปมาอย่างเร่งรีบเสียงล้อกระเป๋าเดินทางลากไปตามพื้นกระเบื้องดังเป็นจังหวะฉันมินตรามายืนรอแขกชาวต่างชาติที่บริษัทมอบหมายให้ไปรับเขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาร่วมโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทฉันเช็คป้ายชื่อในมือซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยทั้งที่ปกติฉันเป็นคนใจเย็นแต่วันนี้กลับรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะตั้งแต่มาถึง ทันทีที่เที่ยวบินจากลอนดอน landing ผู้โดยสารเริ่มทยอยออกมาจากประตูฉันกำลังมองหาใบหน้าที่ไม่รู้จักแต่กลับพบสายตาตัวเองถูกดึงดูดให้หยุดนิ่งที่ชายคนหนึ่งเขาสูงโปร่งใส่เชิ้ตสีขาวพับแขนขึ้นถึงศอกเดินออกมาอย่างมั่นใจทว่าทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้นภาพของเขาทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ใบหน้าของเขาเหมือนสามีของฉันที่จากไปเมื่อสี่ปีก่อนทุกอย่างไม่ว่าจะรูปหน้าดวงตารอยยิ้มหรือแม้แต่ท่าทางการเดินราวกับเขาฟื้นคืนมาจากความตายมาอยู่ตรงหน้าฉันอีกครั้ง มือของฉันสั่นจนแทบกำป้ายชื่อไว้ไม่อยู่ฉันก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวเหมือนสัญชาตญาณกำลังเตือนให้หนีแต่หัวใจก็ร้องเรียกให้เข้าไปใกล้ขึ้นอีกเขาหันมองไปรอบๆเหมือนกำลังหาใครบางคนและเมื่อสายตาเราสบกันเขายิ้มยิ้มที่เหมือนสามีฉันราวกับถูกก๊อปปี้ออกมา ฉันยืนค้างเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น เสียงรอบข้างหายไปจนหมดเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก เป็นไปไม่ได้ฉันพึมพำแต่ภาพตรงหน้ากลับยิ่งชัดเจนขึ้น เขากำลังก้าวมาทางฉัน และฉันไม่รู้เลยว่าควรดีใจหรือควรกลัวกันแน่